สวัสดีครับ นี่คือช่องพี่นัท Account and Tax บัญชีและภาษีง่ายนิดเดียวครับ เมื่อทุกท่านได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาด EP ของผมในครั้งต่อไป EP นี้ผมจะพูดค่าที่พักโรงแรมและค่าอาหารทำอย่างไรถึงจะนำมาหักภาษีได้ครับ จากเมื่อสัปดาห์ ก่อนนะครับแล้วรวมถึงเมื่อคลิปต้นสัปดาห์เนี่ยผมได้พูดเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆมันมีค่าใช้จ่ายอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ผมได้รับคำถามมามากเลยนะครับแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในทางธุรกิจเนี่ยเยอะนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยเอามาหักภาษีได้ไหมนะครับก็คือพวกเรื่องค่าที่พักโรงแรมและค่าอาหารนะครับผมทำบัญชีมากี่สิบปีเนี่ยค่าใช้จ่ายกลุ่มนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายหลักที่ผมเห็นบ่อยมากเลยนะฮะคราวนี้เนี่ยผมก็ต้องแยกประเด็นอีกว่าภาษีที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มกับภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับทั้งสองตัวเนี่ยจะมีคำถามว่าภาษีซื้อเนี่ยเอามาหักยอดขายได้ไหมส่วนตัวค่าใช้จ่ายเอามาหักกำไรได้ไหมคราวนี้เนี่ยผมอยากแยกเป็น2กลุ่มก่อนนะครับ แยกบุคลากรเป็น2กลุ่มกลุ่มที่1คือกลุ่มในบริษัทกลุ่มคนในบริษัทเนี่ยผมจะพูดในประเด็นเกี่ยวกับกรรมการกับลูกจ้างหรือพนักงานนะครับ ถ้า2กลุ่มนี้ไปใช้ บริการไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักหรือค่าอาหารที่ต้องเกี่ยวข้องกับบริษัทด้วยนะฮะ คุณสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในทางบัญชีได้ในทางภาษีได้ทั้งนิติบุคคลและก็มูลค่าเพิ่มแต่ต้องมีหลักอยู่แค่หลักเดียวครับเช่นตัวลูกจ้างเนี่ยจะต้องเป็นลูกจ้างในฐานะพนักงานบริษัท ไม่ใช่เอาซอร์สนะต้องเป็นพนักงานบริษัทคุณต้องมีสัญญาจ้างให้สรรพากรเขาตรวจถ้าสรรพากรเห็นนะครับเพราะฉะนั้นคุณสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือเวลาที่คุณรับพนักงานเข้ามาในฐานะลูกจ้างจ่ายเงินเดือนเนี่ยคุณต้องมีสัญญาว่าจ้าง แรงงาน นะครับก็จะเป็นอาวุธสำคัญและคุณก็มีระเบียบไปเลยว่าคุณมีสวัสดิการด้านนี้ถ้าคุณออกไปปฏิบัติงานข้างนอกคุณจะได้ค่าอาหารค่าที่พักโรงแรมนะครับคุณก็สามารถมาเบิกกับบริษัทได้ส่วนตัวกรรมการจริงๆแล้วคือผู้บริหารของกิจการนะฮะอยู่ฐานะเป็น MD แหละแต่ไม่ใช่เจ้าของแต่เป็นคนบริหารให้บริษัทมันเดินได้คุณก็ต้องมีระเบียบการว่าจ้างด้วยนะครับและมีระเบียบที่ชัดเจนว่าถ้ากรรมการไปใช้ไปกินไปพักผ่อนไปโทษทีไม่ใช่พักผ่อนไปทำงานแล้วต้องพักโรงแรมเนี่ยคุณก็สามารถนำค่าใช้จ่ายดังกล่าวมาเบิกกับทางบัญชีได้ มาเบิกกับบริษัทได้แล้วคุณก็ทั้งภาษีซื้อและตัวค่าใช้จ่ายคุณก็หักยอด หักเพื่อให้เสียภาษีน้อยลงหลักง่ายๆเห็นไหมครับว่าถ้าเราวางแผนเป็นเนี่ยกลุ่มนี้จะสะดวกมากเลยแค่คุณมีระเบียบแล้วคุณก็มาเบิกกับบริษัทเวลาที่เขาใช้เพราะค่าใช้จ่ายพวกนี้โดยธรรมชาติแล้วทุกธุรกิจเนี่ยจำเป็นต้องมีคราวนี้ผมแยกอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่2คือบุคคลภายนอกผมไม่ได้เรียกผมเป็นกลุ่มที่สำคัญแล้วก็มีจำนวนอยู่เหมือนกันนะกลุ่มบุคคลภายนอกเท่าที่ผมแยกได้จากประสบการณ์ในการทำบัญชีเนี่ยก็คือจะ1ผู้ถือหุ้นนะครับลูกค้า บริษัทในเครือซัพพลายเออร์ กลุ่มพวกนี้เวลาที่เราไป entertain เขาละกันนะครับผมถือว่าเป็นบุคคลภายนอกคุณจะสร้างระเบียบมายังไงก็ตามเนี่ยสรรพากรเนี่ยเขาไม่ได้ยอมรับเลยนะฮะเพราะฉะนั้นและหลักสำคัญคือถ้าเป็นบุคคลภายนอกอย่างที่ผมพูดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นลูกค้าสัตว์ในเครือเป็นซัพพลายเออร์หรือคนที่มาทำเป็น outsource แล้วเราเลี้ยงข้าวเขาอะอย่างเงี้ยคุณจะนำค่าอาหารค่าที่พักโรงแรมเนี่ยมาเบิกกับบริษัทเพื่อหักภาษีซื้อได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะมีระเบียบไว้ชัดเจนนะฮะมันก็ไม่ได้เพราะคุณถือเป็นบุคคลภายนอกไม่เกี่ยวข้องกับกิจการ หรือค่าอาหารคุณก็เอามาภาษีซื้อมาหักไม่ได้ แต่นะครับมันจะถือตีเป็นค่ารับรอง นะครับเป็นการ service ให้กับบุคคลภายนอกเป็นค่ารับรองไปนะครับซึ่งค่ารับรองระเบียบมันก็มีชัดไว้อยู่แล้วพวกนี้ก็คือไม่เกิน 0.3% ของรายได้หรือทุนที่สูงกว่านะครับไม่เกิน 0.3% ของทุนหรือรายได้แล้วแต่อย่างใดจะสูงกว่าและเพดานจะเป็นเท่ากับ10 ล้านเห็นไหมครับหลักง่ายๆคุณก็ลงเป็นค่าใช้จ่ายได้แต่คุณก็ต้องไปเข้าสู่เงื่อนไขของรับค่ารับรองไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ครับไม่ยากไม่ง่ายเพียงแต่ว่าต้องวางแผนภาษีให้ดีๆคุณก็สามารถนำค่าที่พักค่าอาหารต่างๆเนี่ยเอามาหักเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้นะครับฝากไว้ครับกับคลิปสั้นๆของ ในสัปดาห์นี้ครับสุดท้ายนี้ถ้าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาด EP ของผมในครั้งต่อไปและนี่คือช่องทางที่สามารถติดต่อผมได้ครับหากใครมีคำถามด้านบัญชีและภาษีอย่าลืมแอดไลน์มาหาผมผมจะตอบด้วยตัวของผมเอง อย่าลืมติดตามผมใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ ในปี 2564 ถ้าใครยังมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่รู้ว่าเราจะยื่นภาษีเมื่อไหร่ยื่นภาษีอย่างไรกลัวสรรพากรปรับหรือแม้กระทั่งว่าเราไปทำขอสินเชื่อแล้วเขาขอเอกสารด้านภาษีแล้วเราไม่มีนะครับวันนี้พี่นัทมีคอร์สออนไลน์ภาษีสำหรับบุคคลธรรมดานะครับในคอร์สออนไลน์ก็จะมีทุกเรื่องนะครับที่ผู้ประกอบการธุรกิจบุคคลธรรมดาจำเป็นต้องรู้นะครับไม่ว่าจะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การทำธุรกิจจนไปถึงเรื่องของการเสียภาษีนะครับถ้าใครสนใจนะครับให้ทักมาใน inbox ทักมาในเพจได้เลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่บอกราคาและวิธีการรับชมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับพี่นัทฝากไว้และพี่นัทมั่นใจครับว่าคอร์สออนไลน์ภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาจะสามารถแก้ปัญหาที่ทุกท่านมีได้อย่างแน่นอนครับผม